ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการรับตั๋วเปลี่ยนอาชีพฟรี โดยที่เราไม่ต้องเสีย หนึ่งพัน แมวในการซื้อ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนนี้ทางเกม Ragnarok Origin นะครับเขาก็จะมีคลาสใหม่เข้ามาเป็น Alchemist ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยใบเปลี่ยนอาชีพ แต่คูปองสำหรับเปลี่ยนคลาสอาชีพฟรีนะครับเราก็ต้องมาเข้าร่วม Discord เขาก็จะมีกิจกรรมที่หน้าลิงก์เว็บไซต์ของเขา เราก็สามารถกดเข้าร่วมไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดลิงก์มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาก็จะพาเราไปที่กลุ่ม Discord ของเขา เราก็เปิด Discord ขึ้นมา ซึ่งในกรณีที่เรามาอยู่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยก็คือ เราเนี่ยต้องเข้ามาที่ Start เขาจะมีคำว่า Start อยู่แล้วก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ด้านหน้า ถ้าเราไม่เข้ามาที่นี่นะครับ เราจะไม่สามารถรับคูปองได้นะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้ามาที่เมนูนี้ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าเมนูนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรามากดที่ตรงนี้เลยครับ Emojicon เพื่อรับยศ การกดเพื่อรับยศเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แต่ทางที่ดีนะ ผมแนะนำนะครับให้ลองสลับดูระหว่างการเข้า พี ซี กับการเข้ามือถือ ลองล็อกอินสลับไปดูได้เลยนะครับ มือถืออาจจะง่ายกว่า พี ซี ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ หลังจากที่เราได้รับยศมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเปิดพวกเมนูต่างๆขึ้นมา เป็นแท็กพวกกิจกรรมอีเวนต์นะครับต่างๆ ตอนแรกมันจะไม่มีเยอะแบบนี้ มันจะมีน้อยมากกว่านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่รายละเอียดกิจกรรมนะครับตรงนี้ แล้วก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะกดที่เมนูด้านนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่ กดทางไหนก็ได้ เขาก็จะพาไปเหมือนกันนะครับเนี่ยเออหลังจากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าเมนูนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดที่คูปองด้านล่างตรงนี้เขาก็จะมีสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นรูปคูปองอยู่ แล้วก็กดเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็รอโหลดสักครู่ เขาก็จะแจกโค้ดมานะครับ เป็นโค้ดหน้าตาแบบนี้ ก็ให้เราเอาโค้ดตรงนี้นะครับก๊อปโค้ดไป แล้วก็ให้เราเนี่ยไปทำการใส่ ซึ่งโค้ดเนี่ยจะมีเวลาอยู่แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ เราต้องใส่ก่อน สิบห้า นาทีนะ เมื่อเรากรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ตรงที่ redeem code เข้าเหมือนการใส่โค้ดแบบปกตินะครับ reward แล้วก็มา redeem gift แล้วก็กดยืนยัน หลังจากที่เรากดยืนยันเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็จะได้รับในจดหมายก็ใบเปลี่ยนอาชีพตรงนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย การรับโค้ดเปลี่ยนอาชีพอ่ะที่มันจะยุ่งยากเลยนะครับ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยจะรอประมวลผลให้เรารับยศเนี่ยแหละ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเข้าร่วมไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาถึง หนึ่ง เดือนด้วยกัน ถ้าไม่รีบรอทำสัก สองสาม วันให้หลังก็ได้ หรือสักอาทิตย์หนึ่งให้หลังก็ได้ แต่ถ้ารีบหน่อยนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่กลุ่มซื้อขายเขาก็จะมีคนทำโค้ดมาขาย แต่การซื้อขายโค้ดนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิน สิบห้า นาทีนะครับเราก็จะไม่สามารถใส่โค้ดได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังที่ผมแนะนำนะครับ ฉะนั้นในส่วนนี้ต้องระวังดีๆนะ และหลังจากที่เราได้ตั๋วเปลี่ยนคลาสอาชีพมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปทำการเปลี่ยนอาชีพแบบปกติได้เลย ก็กลับไปที่พรนะครับ หรือว่าเราจะกดใช้ที่ใบก็ได้ ของก็ต้องถอดให้หมดนะครับ เฟืองก็ต้องถอดให้หมด ของในตลาดห้ามมี แล้วก็ rune ห้ามใส่ แล้วก็พาหนะเนี่ยอย่าลืมลงด้วย หลังจากที่เราถอดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้เลย นั่นก็คือ Bio <laughs> แต่ถ้าใครเลเวลน้อยอยู่ก็จะเป็น Alchemist นะครับ ซึ่งอาชีพปาขวดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้างน่าเล่นนะ เราสามารถเลือกเล่นเป็นสายปาขวดหรือสาย Homunculus ได้ แล้วแต่ชอบก็จะมีสายเสกสัตว์ ซึ่งของรางวัลก็จะเหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน ก็มีตั้งแต่เลเวล สี่สิบ นะครับ จนไปถึงเลเวล เจ็ดสิบห้า แล้วก็เพชร diamond เนี่ยที่เราจะได้รับก็ค่อนข้างเยอะ ถ้าใบฟรีอ่ะคุ้ม แต่ถ้าใบไม่ฟรีนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการที่เราจะใช้เหรียญแมว ซึ่งใน part นี้ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับ เพราะว่าผมติด cooldown ในการเปลี่ยนคลาสอาชีพอยู่ ผมจะไม่สามารถเปลี่ยนคลาสอาชีพได้นะครับ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำวิธีการรับคูปองในการเปลี่ยนคลาสอาชีพประมาณนี้ละกัน หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ